นั่นคือเชียงเชียงเชียงราย นั่นคือจังหวัดเชียงราย
เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รายการ Sport Today ได้ส่งทีมงานลงพื้นที่ ติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาผจญภัยนานาชาติ หรือเชียงราย International Adventure Challenge 2014 ที่จังหวัดเชียงรายร่วมกับกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ร่วมมือกันจัดขึ้น เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังเกิดธรณีพิบัติ วัตถุประสงค์ของการแข่งขันครั้งนี้คืออะไร เราไปฟังจากคุณประจนปรัชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกันครับ
การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย หลักๆเลย เพื่อประกาศให้รู้ว่าที่เชียงรายยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายที่ให้ท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ การแข่งขันกีฬาผจญภัย Lanna Adventure Challenge 2014 ในวันนี้เนี่ยถือว่ามีคน จากนอกพื้นที่หลากหลายรวมทั้งจากต่างประเทศ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ทางเชียงรายต้องการมากที่จะให้เขาเห็นว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเชียงรายจะประสบภาวะภัยพิบัติจากแผ่นดินไหว ซึ่งผู้คนก็กลัวว่าเข้ามาเที่ยวเชียงรายแล้ว กลัวว่าแผ่นดินจะไหวแล้วจะมีความสูญเสียอะไรต่างๆนะซึ่งก็กำลังบอกว่าไม่ได้เกิดมากมายขนาดนั้นนะครับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าทุกคนยังสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวเชียงรายได้อย่างสงบสุขอย่างสะดวกสบายโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาผจญภัย นะครับ ครั้งนี้ ผู้คนหลายคนยังคิดว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแผ่นดินไหวน่ากลัว ก็บอกให้ท่านเหล่านี้ทราบว่า 200 กว่าชีวิตที่มาแข่งขันนี้ได้กลับไปบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวที่คิดน่าสนุกสนานน่าผจญภัย เป็นวัตถุประสงค์หลักที่เราคิดไว้อย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้ว จาก วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นนะต้องบอกว่าวิกฤตการณ์นะครับไม่ใช่วิกฤตการณ์ของภัยพิบัตินะครับแต่เป็นวิกฤตการณ์ของด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งเอามาสวมกับเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ชาวเชียงรายเดือดร้อนเรื่องภัยพิบัติมีคนมาช่วยมากมายส่วนราชการภาคเอกชนมาช่วยมากมายเขาก็เริ่มฟื้นขึ้นดีขึ้นแต่ว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นคือ คนกลัวไม่มาเที่ยวเชียงราย นะครับแต่จริงๆเชียงราย มีสถานที่น่าท่องเที่ยวมากมายนะครับมันไม่ adventure แค่สถานพื้นที่ที่อำเภอแม่สายที่เดียวนะครับ ทั้งจังหวัดมี ที่น่า adventure น่าผจญภัยนะครับในหลายๆอำเภอเชียงรายเป็นสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงนะครับมีภูเขาสูงที่น่าจะเข้าไปสัมผัสนะครับพระธาตุดอยตุงยังเป็นองค์พระธาตุที่ชาวเชียงรายเคารพนับถือนะครับซึ่ง โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่นี่ครับผมเป็นคนอำเภอแม่สายเชียงรายกำลังอยากเชิญชวนเรื่องของพระธาตุดอยตุงใน เดือน 4นะของทุกปีนะครับ15 ค่ำก็มีกิจกรรมเดินขึ้นดอยตุงก็เป็น adventure นะท่านสามารถเดินขึ้นในระยะทางประมาณ10 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง3 ชั่วโมงครึ่งท่านจะไปสัมผัสบนยอดดอยตุง ท่านมาได้เลยครับเชียงราย ท่านไม่ต้องกลัวแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหว after shock 1,000 กว่าครั้งเนี่ย รับความรู้สึกได้ไม่กี่ครั้ง นอกนั้นต้องใช้เครื่องมือวัด นะครับแต่เมื่อข่าวออกไปว่าเกิดแผ่นดินไหวก็เหมือนว่าความน่ากลัวเกิดขึ้นในการไหวครั้งแรกคือ 6.3 ริกเตอร์ เข้ามาเหมือนกับคลื่นขึ้นไม่ใช่ครับเราไม่ได้รู้สึกเลย ผมกำลังบอกว่าทุกท่านที่เข้ามาจัดกิจกรรมนะครับหลายๆกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมวันนี้ท่านคงไม่รับรู้ว่ามันมีการสั่นไหว
สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย
นะครับท่านมาได้เลยครับสัมผัสเชียงรายยังสวยงามเหมือนเดิม
คนเชียงรายต้อนรับท่านด้วยใจเหนือสุดสยามใต้ฟ้าเมืองไทยทุกคนมีน้ำใจขอเชิญท่านมาเยือนแม่น้ำลำธารมากมายที่ภูเขามาแอวเหนือเฮาพักผ่อนใจให้สบาย
เป็นดินแดนเหนือสุดยอดในสยามครับ
ฟังคำยืนยันจากท่านรองผู้ว่ากันไปแล้วคราวนี้มั่นใจได้แล้วนะครับว่าเชียงรายยังเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอยู่เหมือนเดิม
แม่สลองเชียงแสนแม่สายน้ำตกอีกมากมายขอเชิญท่านเที่ยวชม งามตางาม ล้ำค่า
สำหรับรูปแบบกฎกติกาของการแข่งขันกีฬาผจญภัยนานาชาติจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ต่อในสกู๊ปพิเศษตอนหน้าครับ
แผ่นดินไหวที่เชียงรายคนเชียงรายยังไหวอยู่
คือเชียงราย คือจังหวัดเชียงราย